สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ตอนนี้บอสกันตาอยู่ที่สายธารไอยรารีสอร์ทซึ่งเป็นรีสอร์ทของบอสกันตาเองนะคะ แล้วก็ได้รับนะคะแขก VIP นะคะที่มาจากกระบี่นะคะ วันนี้บอสกันตาก็เลยมาทานข้าวกับพี่ๆนะคะ แล้วก็เก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะนี่คือรีสอร์ทของบอสกันตานะคะอยู่ นะคะริมแม่น้ำแควน้อย แล้วก็ติดภูเขาด้วยค่ะวิวภูเขาด้านหลังนู้นนะคะ และเดี๋ยวจะ ขออนุญาตสัมภาษณ์พี่ๆนะคะที่มานั่งทานข้าวนะคะ อินกับบรรยากาศในการได้เห็นภูเขาวิวภูเขาสวยๆนะคะ เดี๋ยวกันตาขออนุญาตกลับกล้องนะคะ อ๋อสวัสดีค่ะพี่นีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องกันตา
โอ้พี่นีเป็นยังไงบ้างคะมาจากกระบี่
โอ้ยเป็นเช้าที่มันสดชื่นมากๆเลยค่ะ
โอ้โฮ
มาเมื่อคืนมาถึงทุ่มกว่าๆมองไม่เห็นบรรยากาศเพราะมันมืด
ค่ะ
แต่ว่าพอตอนเช้านี่เหมือนกับว่าโอ้ยอยู่ในอีกโลกหนึ่งนะคะ
โอ
นี่ได้มานั่งนี่ท่ามกลางแมกไม้ภูเขาและก็อาหารเช้าที่มัน
้
สวยด้วยอร่อยด้วย
โอ้โฮค่ะทราบว่าเมื่อเช้าพี่ลงไป
อ่า
นั่งที่แพด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ชื่นชมกับริมบรรยากาศริมน้ำ
บรรยากาศดีค่ะแบบ
โอ้โฮพี่
ชอบมากนี่ถ้ามาเมืองกาญจะไม่พลาดที่นี่เลยนะคะสายธารไอยรารีสอร์ทค่ะ
โอ้ ค่ะขอบพระคุณค่ะพี่นีค่ะ
มาไซโยกนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากมากค่ะ
ค่ะสัมภาษณ์พี่โมดบ้างนะคะพี่โมดค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อครับสวัสดีครับน้องกันตา
สวัสดีค่ะพี่โมดค่ะ
โอ้โห
เป็นยังไงบ้างคะพี่บรรยากาศ
วันนี้พี่มีความอบอุ่นมากๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาเจอที่ สภาพภูมิอากาศที่มันสุดยอด
ค่ะ
ซึ่งหายาก
อืม ค่ะ
ไม่มี ที่เที่ยวมาเยอะแล้วแต่ บรรยากาศอย่างนี้หายากนะน้อง
โอ้โฮ
และโดยเฉพาะเจ้าของน้องอันตานะครับ
ค่ะ
ใจดีมากๆเอาใจใส่ดูแลมีมิตรภาพ
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ
วันนี้พี่โมดเจอมหามิตรนะครับ
โอ้ขอบพระคุณมากๆค่ะพี่
น่ารักมากๆคิดว่าพี่จะเอา
ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ
ไอการที่มาท่องเที่ยวครั้งนี้ไปบอกพี่น้องไปบอกว่าพวก
ค่ะได้เลยค่ะยินดี
อยากบอกให้มาเจอ
ถ้
ค่ะ
บรรยากาศที่สุดยอด
ามากาญจนบุรี
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามากาญจนบุรีต้องมาสายธารไอยรารีสอร์ท
โอ้โฮขอบพระคุณมากๆนะคะได้ยินอย่างนี้ก็ประทับใจค่ะ
ครับผม
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะบรรยากาศยามเช้าค่ะที่ทุกท่านมาจากกระบี่นะคะแล้วก็มาทำบุญกฐินด้วยนะคะค่ะ ท่านไหนที่อยากจะมาเที่ยวที่สายธารไอยรารีสอร์ทติดต่อมาที่ 0917927117 0918713663 บอสกันตาแล้วก็ทีมงานไอยรายินดีต้อนรับทุกท่านนะคะแล้วไว้พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย